เอาครับซื้อมาแล้วครับผม กรองโซล่า มาครับจะติดเครื่องแล้ว เรียบร้อย แล้วครับติดแล้ว มาไม่ทันนะครับเมื่อกี้ เปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนกรองไปแล้วครับ กรองโซล่าเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ ตัวเดิม โอเค ลองเบิ่นเบิ่นบ้างแน่วะ ทั้งหมด
ลูกนี้เปิดทั้งตึง
เบิ่นแน่เตี้ย
เปิดทั้งตึงเล่งไปเลย
เออเบิ่นเบิ่งว่ามันเบิ่นติดตีนบ่
โอ้โห
ล้างกองนี้ด้วยนะครับเนี่ยถอดกองนี้มาล้างครับ เปลี่ยนกอง โซล่าเป็นกองกระดาษนะครับ ลูกละ220 บาท โอ้ นี่ ซื้อมาแล้วครับ นี่นะครับตัวเดิม
แรงกว่าเก่าอีกไหม แรงกว่าเก่าอีก
ตัวเดิมโอ้โหตัวเดิม
แต่รู้
โอ้
ลืมซื้อนี่ว่าหันมา
ซื้อยัง
มันให้รู้
ไฮดรอลิกไปยังมันขาดบ่
เดาอยู่ ก็เดี๋ยวไปซื้อแล้วลืม
เออเขาขี่
ตั้งมานี่แล้วตั้งไง
ฮะ
ได้ครับ
ตั้งเลยที
ตั้งไงวะ
ตั้งเลย
ฮะ
เรือไปลองยกดาวข้างนอกบ้างบ่ถอยไปข้างนอก
ตั้งที่นี่นะ
บ่
ยกขึ้นเลยบ่
โอ้ต้องยก
ลูกเร็วก็อยากเลย
ดับเครื่องก่อนบ่
เออ
ดับเครื่องก่อน ตั้งดำใหม่นะครับให้มันลงช้ากว่านี้หน่อย โอ้ได้การละ
มาแทงมันต้องคุบ ต้อง
ไปหูแล้วมันเป็นอะไรอย่างโอ้ย ที่ไหนได้บ่เปลี่ยนกล้องโซล่า โอ้ยเปลี่ยนตัวนี้หายเลยครับกับร้าน
เอาต้องเปลี่ยนอย่างว่าตัวนี้
ตัวนี้ครับที่จริงมันมีขายอยู่ในหมอม่อน ไอ้ตัวกล้องหน่อยมันนี่
กล้องนี่ เบิ่งสีมันนี่บอกเขาจังเปลี่ยน
ต้นแต่ว่าที่จริงก็เปลี่ยนพร้อมกันเลยตอนนี้ความไม่จริง
ตัวนี้ท้องกันนี่บ่
เออตัวหน่อยเขาก็เปลี่ยนกันอยู่ กล้องทั่วไปเขาหน่อยนะ ร้านได้ก็มีขาย
เขาเอิ้น
เอา24ให้ผมเลย
กล้องดำน้ำ
14
24
24 24
24
ตามติดชีวิตรถน้าแตนนะครับ เขียวนาโน โอ้สีสวยมากครับอัน
ไปลองดิดึงเบิร์
รถน่าจะได้ปีหนึ่ง
ยกขึ้นบ่
บอกว่าลงทางไหน
ฮะ
ลงทางไหน
มันจะมาลงไหน
บอยกขึ้นก่อนยกขึ้นแต่ก็เอาลง
ตัวลงตัวลงแม่
ตัวลง โบเป็นสายบ่ สร้างรถมาบอกเนี่ย ตั้งดากปั๊มเพิ่นว่า
ปรับมันหัว เอาสายก็ได้ไอ้ลงลงมึง
ยกขึ้นบ่
บ่ลงทางไหนดึงขึ้นดึงลงมึง
ดึงขึ้นดึงลงนะ
เอาลงมึงลงทางไหน
ลงสุดแล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้นเบิ่ง เออเอาลง เป็นไง
เอาขึ้น เอาลง ลงบ่นี่
ลงสุดแล้ว
ลงสุดแล้ว
เอาขึ้น
เอาขึ้น
เอาลง
เอาลง
เอาขึ้น เอาลง มันก็จำมันตัวน่ะ
ลองมันข้างนอกบ่ ของเรามันเป็นระบบอันนั้นเลย ยิงล่มนะ
โอ้ตัวนั้นตัวนี้มันดำซื่อ
เออยิงดำ
ตัวนี้ตัวลง
ตัวคันโยกมันอันเดียว ของไอ้นี่ก้อนจังสองอันในขั้นนั้นน่ะ ขั้นสิงไงเทค
เออสองอันนี่เขาจังไหน
มันเป็น
อันนี้คือหนึ่ง
เออหนึ่งข่อยก็งงคือกัน ที่รุ่นเก่านะของไง
ไปลองเด้อ
เอาลองดู
เอาเราบ่คน
โอเคครับ มาให้น้าแตนลองดัง โอ้ สตาร์ทติดง่ายโอ้โห เสียงเครื่องก็ดังเงียบอยู่เนาะ พอแล้วพอแล้ว พอ ยก เฮ้ย เสียงได้ <laughs> ยังมันไม่เคยเจอครับเสียงอะไรดังครับผม เอาลงเอาลง
ไหนตัว
ลงไว้บ่ สาก็นี่เอาสาก็นี่
คอยลงที่นอก
เออบอกเพื่อนเนี่ย ไอ้นอตเบอร์10มันว่าอยู่แต่ตูนมันน่ะ ต้องเจ้าละรถไป เอาเบอร์12ไปให้เรา
ต่อแต่ฉันมันสิบ่ลงไงมาต่างเรา
แต่ว่าลงสายอยู่ดอก
บ่เดี๋ยวให้เราลองขันมึงเนี่ยเบอร์12ไปให้เราที่ขันอีกแบบนึงให้
มาแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวจับเครื่อง
แต่ลงเร็วกว่านี้หลายอยู่
เดี๋ยวให้เราตั้งก่อน
ฮะ
ครับ บ่จะขาย ใส่งวดว่าเหลียวอยู่เมื่อไหร่
ก็มีอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่รถน้าแตน รถน้าแตน โอ้ มันอันนี้ขี่มาแล้วมันดับ กะรถ กะเรียนครับไอ้นี่ก่อนนี่ล่ะ
ไหลมาแทงหนาว
โอ้ที่แยกก็หันมันไหลอยู่ในคัสซีเห็นบ่
น้ำมัน
เออ ก็ปล่อยออกเบิดเด้
อ๋อ
มันหัวนี่ขาเก่ามันขาใหม่นี่
ครับเขา
ภาวนาเป็นขับเก่า
ขาเก่าละ
ใส่แหวนใหม่เบิดเลย ตัวเก่าเบิด
ถ้า ที่เครื่อง
ก็ลงอยากให้ลงสากะต่อสิเนาะ
บอลเรามือเราหนักดิ
อ่ามันบอก
มือหนักแล้วกดเต็มดอกเลยฮะ
นี่มันสิบ่ลงได้บาดนี่ วันนี้ สิบ่ลง
ลองดูครับ เหยียบขึ้นสูงเลยเหยียบเนี่ย พอปิด เอาลงแห้งๆเลย
เออสี่ละ
จังสี่ละเพิ่นว่าเจ๋วเจ๋วจังสี่ละ
เอาลงทุกกระซ้างให้มันลงใส่
เออจังสี่ละมันถึงใจมาแล้ว ถึงใจแล้วถึงใจแล้ว
กูมันจะวุ่นเว้ย
<laughs>
ไม่ทำอะไรหรอก
ไม่ว่าตื่นบอก
เดี๋ยวนะครับ นะครับ มาดู หารอยรั่วครับ มันไม่ได้รั่วครับ มันเป็นคราบน้ำมันที่เราไล่
นี่ขาดเบา
ที่เราเพราะว่าเราปล่อยออกหมดเลยครับ
นี่มันจะเป็นลูกนึงไม่ไปจะได้เอาลงไง
ดำลงช้าแล้วครับผ่านแล้วครับ ไม่ได้รั่วแล้วครับมันเป็นคราบน้ำมันเก่าครับฝากกดติดตามด้วยครับกับช่องน้องก้าวดั้มซิ่งนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชีวิตน้าแตนนะครับ ว่า จะเบิ้ลแบบติดตีนหรือเปล่า เบิ้ลแบบ แรงคันนี้แรงอยู่แล้วนะครับคันนี้เครื่องไวด้วย เกียร์ไวด้วยครับ จัดไปครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม